สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จันสุวรรณ วิถีชีวิตบ้านๆ นะคะ จ้า มื้อนี้กะสิมาอัปเดตนะคะ กอไผ่ที่เฮาใช้ในการปลูกนะคะ เพื่อเฮาสิมาตัดออก แล้วเฮาก็ทดลองในการที่ว่าเฮาต้องการให้หน่อไม้มันออกหลายๆ จั่งซี้แหมจ้ะ ได้กินหมดปีเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยสิเอาอัปเดตนะคะ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะ ในช่องยูทูบจันสุวรรณ วิถีชีวิตบ้านๆ นะคะ พี่น้องนะคะ มาเบิ่งเด้อนะคะ หลังจากที่เฮาตัดออกเนาะจ้ะ นี่เฮาสิตัดตัวนี้ออกเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาตัดต้นใหญ่มันออกจั่งซี้แหมจ้ะ ตัดกอไผ่เนาะ มันจะมีหน่อน้อยๆ จั่งซี้ออกมาจั่งซี้แหมจ้ะ เนี่ย อันนี้เขาเอิ้นไผ่กิมซุงเนาะจ้ะ ไผ่กิมซุงนี่ มันสามารถที่สิแกงสดได้นำนะจ๊ะ แกงสดก็คือว่าหมายความว่าเฮาเอาไปสับแล้วคั้นเกลือแล้ว เฮาก็แกงใส่น้ำยานางนะจ๊ะ มันก็สิแซ่บนะคะ แกงหน่อไม้สดมันกินได้จั่งซี้นะจ๊ะ มันก็หน่อไม้ก็สิค่อยๆ ป่งออกจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้อง มันสิค่อยๆ ป่งออกเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าแม่นเฮาบ่ตัดเลย เฮาจ่งลำต้นมันไว้หลายจั่งซี้แหมจ้ะ ลำต้นจั่งซี้ เอาไว้หลายจั่งซี้ มันก็สิเฮ็ดให้หน่อไผ่นี่บ่ออกแหมจ้ะ ได้ออกน้อยจั่งซี้ ผลผลิตเฮาบ่ดีจั่งซี้นะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็สังเกตเบิ่งเขาสิออกมาเรื่อยๆ นะคะ หลังสังเกตว่าเฮาก็จะตัดนะคะ นี่มีแต่เกิดใหม่เด้อจ้ะ เกิดใหม่แล้วเฮาก็ตัด หน่อไผ่กิมซุงเนาะจ้ะ อย่างงามเลยเด้อจ้ะ มันสิค่อยๆ เกิดเด้อค่ะพี่น้อง นี่ถ้าแม่นเฮา คันแม่นเฮาตัดต้นมันออกเนาะจ้ะ เฮาตัด สมมุติว่ามันเกิดมา เฮาก็ตัดออกจั่งซี้เนาะ จั่งหน่อนี่เฮาตัดออก มันก็สิมีหน่อน้อยจั่งซี้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ จั่งซี้แหมจ้ะ นี่ค่ะ พยายามอย่าให้ต้นไผ่มันหลายเด้อจ้ะ เอาแค่พองามก็พอจั่งซี้แหมจ้ะ ปีนี้นะคะ จ่งไว้แค่ต้นเดียวเองนะคะ เพราะว่ามีต้นเก่าของปีที่แล้วก็มีอยู่ แต่ว่าจ่งไว้แค่ลำต้นเดียว เพราะว่าคันเฮาจ่งไว้หลายลำต้นจั่งซี้ มันก็สิเฮ็ดให้หงำแหมจ้ะ พอหงำปึ๊บ มันก็สิบ่ค่อยออกหน่อจั่งซี้แหมจ้ะ หน่อผลผลิตเฮาก็สิได้น้อย คันแม่นเฮาตัดเรื่อยๆ จั่งซี้แหมจ้ะ หรือเฮาจ่งต้นมันลำต้นแม่ไว้น้อยจั่งซี้ หน่อไผ่เนี่ยก็จะเกิดขึ้นมาแบบอันหลายๆ จั่งซี้แหมจ้ะ แล้วเฮาก็ดูแลดีๆ นำจั่งซี้นะจ้ะ อันนี้พี่น้องก็สังเกตเนาะนะคะ อันนี้ก็คือหน่อหักออกมาหนึ่งนี่แหละจ้ะ อันนี้ก็ลำต้นก็จะสวยงามซี้แหมจ้ะ นี่หน่อก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ จั่งซี้แหมจ้ะ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ถือว่า เว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะ นะคะ เพราะว่าในการที่เฮาเฮ็ดหยังขึ้นมานี่ เฮาก็คือว่าเฮาทดลองเบิ่งซี้แหมจ้ะ นี่จั่งต้นไผ่จั่งซี้ เฮาก็ตัดถิ่มเรื่อยๆ จั่งซี้แหมจ้ะ คือว่าคันมันใหญ่มาเฮาก็ตัด เฮาก็จ่งต้นที่มันอันนี้ไว้แน่นะคะ ปีหน้าเฮาก็จะตัด ช่วงฤดูฝนสิมาจั่งซี้แหมจ้ะ เฮาก็สิตัดออกจักสองสามลำ เพื่อสิให้หน่อพวกนี้มันแทงขึ้นได้เร็วนะคะ หน่อน้อยนะคะ นี่กำลังป่งนะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็หน่อไผ่กำลังป่งนะจ๊ะ อันนี้คือการที่เฮาสิขยายพันธุ์ บางคนบ่เข้าใจเนาะนะคะ ลางคนนี่บ่เข้าใจ กะสิจ่งต้นลำไผ่จั่งซี้แหมจ้ะ จ่งไว้จั่งซี้นี่ จ่งไว้หลายจนเป็นกอบักใหญ่ซี้แหมพี่น้อง กะสิคิดว่าจ่งไว้ถ้าเอาลูกเอาเต้า บ่แม่นเด้อจ้ะ มันเป็นความเข้าใจผิดเนาะนะคะ แต่ความรู้สึกเด้อจ้ะ แต่ว่าเพิ่นอาจจะเข้าใจถูกก็บ่จัก แต่ว่าในความที่จั่งเอื้อยนิถาเนาะนะคะ กะทดลองแบบนี้นะคะ ทดลองแบบที่ว่านี่ล่ะจ้ะ มันก็จะเห็นผลเด้จ้ะ มันเห็นผลแบบคือหน่อไม้นี่ คือว่าพี่น้องมีแค่สองกอในเฮือนเนี่ย ก็บ่ทนกินจ้ะ กินบ่ทันดอกจ้ะ ค่ะ สองกอค่ะ แค่มีสองกอจั่งซี้นะ และอีกอย่างหนึ่ง ลำไผ่พวกนี้ก็จะบ่ไปหงำเนาะจ้ะ มันก็จะขึ้นไปบ่สกปรกจั่งซี้แหมจ้ะ แล้วมันก็เฮ็ดให้แบบเป็นตาเบิ่งจั่งซี้แหมจ้ะ ถ้าแม่นเฮาไว้หลายจั่งซี้ก็เป็นกอใหญ่ซื่อ บ่ได้ใช้งานหยัง เพราะว่าลำต้นของไผ่กิมซุงนี่ก็บ่ได้ใช้งานอยู่แล้วเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่า เกิดขึ้นใหม่เนาะจ้ะ บ่โดนค่ะ หลังจากที่หมดฤดูฝนแล้วก็สิต่อน้ำมาใส่เลยนะคะ รับรองว่ามันออกดีแหมจ้ะพี่น้อง ต้นนี้ก็คือ ลำนี้เฮาก็ตัดถิ่มนะคะ ตัดเพื่อสิเอาหน่อใหม่ขึ้นมา ถ้าเฮาบ่ตัดหน่อมันบ่เกิดเด้จ้ะ นี่เฮาก็ตัด อันนี้สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต้นนี้เฮาก็ตัดทิ้งนะจ๊ะ เฮาก็สิเอาไว้แต่ลำ พอส่ำใดส่ำหนึ่งเฮาก็เอาไว้จ้ะ ก็คือว่าเฮาสิเฮ็ดให้มันออกหน่อให้มากที่สุดนะคะ ออกหน่อให้มันหลายๆ จั่งซี้แหมจ้ะ คันเฮาบ่ตัดเลยเนี่ย เฮาสะสมไว้เนี่ย เฮาสิบ่ได้กินหน่อไผ่เด้ เพราะว่ามันสิบ่ค่อยออกแหมจ้ะ มันสิบ่ค่อยออกดีนะคะ ถ้าน้ำเฮาดีนะคะ แล้วเฮาก็เอาฝุ่นขี้งัวนะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ มาใส่นี่ อุ้ย อย่างงามเลยเด้อจ้ะพี่น้อง บักอย่างสวยงามเลยเด้อจ้ะ สำหรับไผ่กิมซุงนะคะ อันนี้คือเป็นการ คือในป่าใหญ่ก็บ่ได้เข้าไปเนาะจ้ะ ก็จะมีหน่อไผ่ที่แบบว่าที่เบิ่งง่ายนะคะ ก็คือกอนี่ล่ะจ้ะ มันเบิ่งง่ายก็ลงช่องยูทูบอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะ ว่าบางคนก็สิคิดว่า เออ มันแม่นคือว่าอีหลีจั่งซี้ ก็ได้เอาไปเฮ็ดอยู่ในเฮือนเจ้าของเนาะนะคะ ผู้ใดมีสวนไผ่นะคะ ไผ่กิมซุงนี่อยากให้มีติดเฮือนไว้ซุคนซุคนเนาะจ้ะ คันมีที่ปลูก เอาแค่กอเดียวก็พอค่ะ พอได้กินอยู่เด้จ้ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้หยังสบายๆ จ้ะ สามารถเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้สบายเลยซี้นะคะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเนาะจ้ะ ถ้าเฮาเอากอไผ่ไว้น้อยๆ นะคะ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาร่มรื่นนะคะ สบายๆ จั่งซี้แหมจ้ะ แนมมามันก็เป็นตาเบิ่งเนาะ มานั่งเล่นใต้ฮ่มไผ่ก็ได้รับออกซิเจนนะคะ ยามเว็นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศบ้านนอกเฮานะคะ ด้านข้างก็จะเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังไปจั่งซี้แหมจ้ะ บรรยากาศสีเขียวชอุ่มเนาะนะคะ นี่มีต้นเดียวเด้อจ้ะ ปีนี้เอาไว้แค่ลำเดียว พี่น้องสังเกตเด้อ นี่เอาไว้แค่ลำเดียวจ้ะ ปีนี้หมดปีเด้อนี่ เอาไว้ต้นเดียวจ้ะ นอกนั้นเป็นไผ่ใหม่ ไผ่เก่าจ้ะ นอกนั้นเป็นไผ่เก่านะคะ แต่ต้นนี้เอาไว้ต้นเดียวจ้ะ ปีนี้ เอาไว้ลำหนึ่งเนาะนะคะ ว่าลำมันสมบูรณ์ก็เลยลองเอาไว้เบิ่งจักลำหนึ่งนะคะ บ่ต้องเอาไว้หลายเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ปลูกมาได้ 3 ปีนะคะ ปลูก 3 ปีก็ได้กินมาตลอดจ้ะ ตัดถิ่มมาเรื่อยๆ ค่ะ ตัดตกแต่งนะคะ เพื่อจะให้มันสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วมันได้ผลผลิตหลายนำนะคะ เฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดไว้ขายเนาะจ้ะ เฮาเฮ็ดไว้กินในครอบครัวเฮาก็พอนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเก็บบรรยากาศนะคะ ในการอัปเดตนะคะ เรื่อยๆ นะคะ เรื่องของไผ่เนาะจ้ะ ของไผ่กิมซุงเนาะจ้ะ คันเว้าเรื่องว่ากินหน่อนี่ ไผ่กิมซุงได้อันดับหนึ่งเลยเด้อจ้ะเด้อ เรื่องกินหน่อได้นี่จ้ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มนะคะ ขายหน่อไผ่กิมซุงได้อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเรื่องการดูแลก็ง่ายนะคะ โรคหยังก็บ่มีจั่งซี้แหมจ้ะ แล้วก็แข็งแรงนำจั่งซี้แหมจ้ะ อันนี้คือไผ่ที่เฮาใส่ผลผลิตในการกินหน่อเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ถือว่าอัปเดตให้กับพี่น้องนะคะ ที่ได้เข้ามาร่วมนะคะ หรือว่าได้เข้ามานะคะ ได้มาเบิ่งนะคะ ในช่องจันทร์สุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆ นะคะ ของเอื้อยนิถาเด้อนะคะ มีหยังกะสิลงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะ อัปเดตกันไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหมจ้ะ กะถือว่าเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ หมดสุผู้สุคนเด้อนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอสวัสดีค่ะ